จ้าเอ๋อีเองอีจะมาสอนวิธีกัวซา 101 แบบจับมือทำง่ายๆอีกครั้งหนึ่งใน EP นี้ ดูจากรูปสังเกตไหมมันจะมี 4 จุดหลักๆ เห็นไหมตรงคาง ตรงแก้ม ตรงโหนกคิ้ว แล้วก็หน้าผากเราจะมา work กันนะ ก่อนเริ่มนะคะน่าจะเห็นนะ ให้แน่ใจว่าเราทุกคนล้างหน้าสะอาดรวมถึงล้างกัวซาสะอาดแล้ว บนหน้าเนี่ยลงครีมไว้แล้วหรือว่า face oil เนาะ ทีนี้นะลองดูนะก่อนเริ่มให้ทุกคนเข้าใจวิธีเวลาเรา grinding กัวซาหมายถึงว่าลากเนี่ยดูนะ เราจะไม่ทำองศาแบบนี้นี่คือ 90 หรือแม้กระทั่ง 45 แต่ทำยังไงก็ได้ให้ลักษณะกัวซาถูกลากแบนให้มากที่สุดชิดผิวให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทีนี้ใช้มือซ้ายจับคางนะแบบในรูปเลยดูนะ แล้วลากไปตามแนว คางเห็นไหมลากไปทึบพยายามนอนกัวซาให้มากที่สุด ทีนี้ถ้าไม่นอนมันจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมเราลูดแบบนี้ หรือแม้กระทั่งอีเวนต์45 ไม่ใช่เห็นไหมของเอีย นอนกัวซาเห็นไหมปึ๊บ3 ครั้งโอเคทีนี้ไปจัดการร่องแก้มบ้าง จับฐานจมูกนะ แล้วก็ใช้ขอบของกัวซาเห็นไหม นอนเห็นไหมเวลาลาก แบนเห็นไหมคะ ดึงขึ้นไปเก็บแผลไว้ที่หูบน สังเกตเวลาลากเห็นไหมหน้าจะไม่ย่นด้วย แล้วก็ริ้วรอยร่องแก้มจะต้องหายไป เบาๆช้าๆ เสร็จแล้วมาที่ กระดูกโหนกคิ้วใช้มือเลื่อนจับขึ้นมาตรงสันจมูกด้านบนนิดนึง แล้วใช้แง่งของมันลากไป ตาไม่ย่นด้วยนะ ดึง ขึ้นไปช้าๆ ไปที่ขมับ ไปที่ขมับ โอเค จุดสุดท้ายก็คือหน้าผากมันจะมี 3 เส้น 3 ตำแหน่งเห็นไหม ก็คือกึ่งกลางหน้าผาก แล้วก็ช่องตรงกลางจนถึงปลาย ก็แบนๆ เห็นไหม เวลาอีจับดึงขึ้น 1 2 3 เห็นไหมตรงกลาง 1 2 และ 3 สุดท้ายตรงหางคิ้ว ใกล้ขมับ 1 2 และ 3 เห็นไหม กัวซาของเอียจะ ค่อนข้าง ราบไปกับพื้นเนาะ โอเค คิดว่า น่าจะเป็น basic ที่ทุกคนที่มีกัวซาสามารถจะทำได้เป็นท่า basic ที่เราสามารถทำซ้ำๆก็ได้ในหลายๆรอบแต่เราไม่ใช้ความแรงหรือใช้ความเร็วและที่สำคัญอย่างที่บอกองศา ของการใช้กัวซาสำคัญมากนะคะ ทีนี้ลองดูสำหรับคนที่มีกัวซาก็ให้ฝึกแบบนี้นี่คือ basic แรกที่ทุกคนต้องฝึก